สวัสดีนะครับ เดี๋ยววันนี้จะมาแนะนำวิธีการตี driver นะครับ หลายๆคนคงมีปัญหากับการตี driver นะครับ tee off ออกปุ้งออกขวาบ้างออกซ้ายบ้างทุบหัวลูกบ้างนะครับ เดี๋ยววันนี้จะมาแนะนำแบบง่ายๆเลยนะครับ ว่าตี driver ยังไงให้มีผลลัพธ์ที่ดีขึ้น เลยอย่างแรกคือเราจะขึ้นไม้ให้น้อยลงนะครับ อย่างที่สองเลยคือเราจะสวิงให้เบาลงกว่าเดิมนะครับ เพราะมีนักกอล์ฟหลายๆท่านครับ พอเป็น driver ไม้ยาว พอรู้สึกว่าต้องออกแรงเยอะใช่ไหมครับ ขึ้นไม้เยอะมากเลยนะฮะ overswing ลักษณะเนี่ยเยอะมากเกินไปทำให้การควบคุมไม้กอล์ฟกลับมาโดนลูกกอล์ฟเนี่ยมันยากมากนะครับ และข้อที่สองที่ผมบอก พอไม้ยาวรู้สึกว่าอยากตีให้ได้ไกลๆนะครับ นักกอล์ฟหลายๆคนก็พยายามขึ้นไม้เยอะแล้วก็ตีให้แรงแบบสุดแรงเลยจนที่มันไม่มีความแม่นยำลูกหรือไม่สามารถควบคุมแนวไม้ได้เลยนะครับ เดี๋ยววันนี้เราจะมาพัฒนาสองสิ่งนี้นะครับให้มันดีขึ้นนะครับ เดี๋ยวอย่างที่หนึ่งนะครับ เราจะขึ้นไม้ให้น้อยลงนะครับ อย่างที่สองเราจะสวิงให้มันนุ่มนวลขึ้นให้มัน smooth ขึ้นนะครับอ่ะเดี๋ยวลองดูนะครับนะครับอ่ะเดี๋ยวผมจะซ้อมสวิงให้ดูนะครับ เดี๋ยวจากที่เราเคยขึ้นไม้เยอะๆลักษณะนี้นะครับ และสวิงแรงเต็มที่เต็มเหนียว หนึ่งร้อยสิบเปอร์เซ็นต์ หนึ่งร้อยยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ เดี๋ยวเราจะทดลองทำอย่างแรกก่อนคือหนึ่งเลยขึ้นไม้สั้นก่อนนะครับ ขึ้นไม้ให้สั้นลงแล้วสวิงสัก แปดสิบเปอร์เซ็นต์ พอนะครับ ขึ้นไม้ให้สั้นลงนะครับ แล้วสวิงสัก แปดสิบเปอร์เซ็นต์ พอนะครับ เดี๋ยวพอเข้าลูกกอล์ฟแล้วพยายามรักษาจังหวะเมื่อกี้รักษาการ backswing แบบเมื่อสักครู่ไว้นะครับ set up เรียบร้อยนะครับ ขึ้นไม้สั้นนะครับ แล้วตีให้เบาลงนะครับลักษณะนี้นะครับ เราจะทำให้ควบคุมลูกกอล์ฟได้ง่ายขึ้นนะครับ เดี๋ยวยังไงลองเอาสองสิ่งนี้ไปฝึกดูนะครับ เริ่มจากฝึกในสนามได้นะครับ แล้วเอาไปทดลองใช้ในสนามจริงนะครับ แล้วเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าว่าจะมีทริคง่ายๆอะไรบ้างนะครับ คลิปนี้สวัสดีครับ